โลปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ
ภะคะวะ
ติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโก
อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ญายปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
อัญชลี
กรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจาร
ณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
อนุตตโร
ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุส
สานังพุท
โธภะคะวะ
ติสวากขาโต
ภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก
โอปนยิโกปัจ
จตังเวทิตาโพ
วิญโย
หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
โฆอุชุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทัง ริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
อัญชลี
กรณิโยอนุ